ได้ค่ะก็มีโอกาสไปรำค่ะรำบวงสรวงให้องค์พญานาคค่ะ
สายตลกอย่างเรารำได้ด้วยใช่ไหมคะ
รำพอได้ค่ะก็พอมีพื้นฐานเพราะว่าได้เคยเล่นละครเรื่องโนราก็จะมีแบบว่าแต่มันก็จะเป็นฝั่งโนราแต่ไม่เชิงรำไทยอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะประชาชนหนาแน่น
โอ้คนเยอะมากบรรยากาศก็ขนลุกมากแบบนกบินเยอะมากทุกอย่าง
แม่ฝากไปด้วย ได้จ้ะโบว์ เมลดาหน่อย
ได้ก็แบบคนเยอะค่ะคนเยอะมาก
จริงๆเรามีความเชื่อในเรื่องของพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
จะว่าเชื่อไหมก็ เราก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเรางมงาย ใช่
งมงาย
ใช่เพราะว่าเราจริงๆอะเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าด้วยการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีแบบหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่แล้ว
จริงๆมูขั้นไหนถ้าเราแบบว่าเชื่อขนาดนั้นนะ
โอ้
เรามีมูขั้นไหนที่คนบอกแนะนำให้
เท่าที่ทุกคนคิดเลยค่ะ
อาทิเช่น
โอ้ยใครแนะนำที่ไหนก็ไปที่ว่าดีเราก็ยินดีที่จะไปอยู่แล้วถ้ามันดีอ่ะเราก็ไป
ส่วนมากจะขอเรื่องงานหรือเรื่องความรัก
ขอหมดเลยค่ะขอให้ทุกอย่าง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแบบมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตประมาณนั้น
ก็คือพี่มิกเป็นสิ่งดีที่แบบว่า
เข้ามาในชีวิต
อุ้ยยิงแรงอยู่นะแม่
อ้าวก็ดูชิ่งมาแล้วก็ชิ่งกลับ
อ่า
พยักหน้าก็พอ
ก็คือได้สมหวังในเรื่องความรักตรงนี้ใช่ไหมคะ
คือหนูไม่เคยเจาะจงเรื่องเวลาขอพรพระอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเจาะจงว่าขอให้เจอแบบคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะขอแบบขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยประมาณนั้นมากกว่าขอโดยรวม
ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในสิ่งดี
นะตอนนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ดีค่ะดีก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ทำงานแล้ว
แต่ก็คือเรียกว่าแฟนแหละเนาะ
เพราะเขาก็เรียกมาแล้วเนอะ
เขาบอกว่าเขาไม่ติด
เหลือเรานี่แหละ
อ่ะเหลือโบแล้วแหละ
เราก็ไม่ติดเนาะโบเนาะ
ติดแม่
พี่ยังไม่ติดพี่ไม่ติด
พี่ก็ไม่ติด
ก็อย่างที่พี่พูดละค่ะ
โบเรียกเขาว่าไงโบเรียกเขาว่าไง
เป็นว่าคนดี คนดีพี่มิกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมี moment
เฮ้ยทำไมตามองมนอะแม่
มี moment แบบว่าขอตกลงกันว่าเราคบกันในสถานะนี้นะอะไรแบบนี้ไหมคะ
มันก็ต้องมีบ้างแหละ ไม่งั้นมันจะแบบ เนาะ
เล่าให้ฟังได้ไหมมันเป็นยังไง moment นั้น
มันก็งงๆว่าแบบอ๋ออะไรอย่างนั้นนะคะ
เราขอ
มันไม่โรแมนติกเลยเหรออ๋อเหรอแค่นี้เหรอ
มันก็มันโรแมนติกค่ะแต่ว่าด้วยความที่งงอะแหละก็เลยจะเป็นแบบอ๋อ
โรแมนติกไหมสถานที่อะไรอย่างเงี้ยที่เป็น
เฮ้ย
เพราะว่า ไม่เพราะว่าเขาชอบเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์กับชอบส่งดอกไม้ช่อใหญ่
ใช่แต่วันนั้นไม่มีดอกไม้ค่ะแค่แบบด้วยคำพูดเฉย
Anniversary ไปได้ยังกระโบ
ๆไม่ได้นับ เพราะว่าเป็นคนขี้ลืม ส่วนใหญ่ถ้าจะนับก็จะให้อีกคนนับมากกว่าแต่ก็ไม่มีใครนับก็เลยแบบไม่เป็นไรคบไปเรื่อย
เขาได้ให้คำมั่นสัญญาเลยไหมคะว่าจะเป็นแฟนกัน
ไปไกลยิ่งกว่าคุณ
ยังไงเขาจะดูแลเรายังไง
อะไรอย่างนี้
ก็ไม่นะเขาก็ไม่ได้พูด
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเหงื่อแตกเลยเนี่ย
เอาชุดมันร้อนนะสิพี่ว่า
น่าใช่แขนยาว
อ๋อแสดงว่าต่างช่องไม่มีปัญหาใช่ไหมรักต่างช่อง
ไม่ค่ะไม่มีไม่มี ไม่รู้
เออ
เราจะไม่พูดถึงอนาคต เราอยู่กับปัจจุบันให้โอเคก่อนนะจ๊ะถนัดมาก
แสดงว่าโบไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้คือแบบเหมือนเราอยู่ในจุดที่แบบเริ่มงานใหม่ๆอะไรเงี้ยบางคนอาจจะกังวลเรื่องการเปิดตัวมีแฟนหรืออะไรเงี้ยตัวโบ
ใช่ ไม่หรอกหนูว่าการมีความรักอะมันเป็นเรื่องปกติของคนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนสาธารณะหรือว่าคนธรรมดา
ค่ะ
การมีความรักเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ดีแล้วค่ะใช่เรายินดีเสมอที่ทุกคนมีความรัก
คือไม่ได้ติดภาพว่าเป็นนางเอกจะต้องแบบสถานะโสดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในละครมันยังไม่โสดกันเลย
อืม
ใช่ไหมล่ะในละครยังไม่โสดเลยทำไมเราเป็นคนธรรมดาทำไมเราต้องโสดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วทำไมเราโสดวะ
คะทุกคน
ทำไมเราโสดวะ
ขอบคุณสำหรับคำถามกูยัง
แต่อย่างที่บอกช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมคะ
นี่เกลียดการถามเบามากเลย
ใช่ใช่น้อยมาก
เออแล้วแบบ
ก็ทำงานนะคะทำงานก็เราก็ให้งานเต็มที่ด้วยเราไม่ใช่ว่าแบบจะต้อง เจอกันทุกวันแบบโอ้ยขาดกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันทำให้มีระยะห่างในความคิดถึง
ใช่คิดถึงดีกว่าไม่คิดถึงค่ะใช่เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะคิดแต่ไม่ถึง
เออ
อ้าว สรุปมันถึงไหมล่ะคะ
เอ้าขายของเฉย
ตกลงมันถึงตกลงถึงใช่ไหม
ถึง
เออถึงเออ
อ่ะถามละครถ่ายถึงไหนแล้วเห็นบอกว่ามี
ได
ใกล้
แต่
้
แล้ว
ชานเมืองทั้งนั้นเลย
อะไรนะคะ
มีแต่ชานเมือง
ชานเมือง
ใช่ใช่ค่ะอบอุ่นค่ะแล้วก็เย็นเยือกเพราะว่าฝนตก
ถึงครึ่งทางหรือยัง
อยากเพิ่งเริ่มแหละหนูว่ามันก็มีอุปสรรคเยอะอยู่เหมือนกันใช่
อย่างพายุเข้าฝนตกตลอดยังไม่มีอุปสรรคการถ่ายทำนะ
มีค่ะเราก็ต้อง ขอบ้างแล้วก็
บนบานศาลกล่าว
ขอแบบบนแหละว่าเออลูกขอ6
เออ
โมงได้ไหมเจ้าค่ะค่อยตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบถ้าฝนตกเราก็เข้าในร่มพอฝนหยุดเราก็แห่กันออกมาถ่ายต่ออะไร
เออ เออ
ยังไงก็ต้องได้ค่ะเพราะว่าป้าแขกคือคนจัดคิวขอไว้แล้วว่าต้องทัน
แต่กองพี่อ๊อฟเขาก็มูเก่งเหมือนกันนะ
มันต้องมูของแบบเนี้ยวงการบันเทิงอะยังไงก็ต้องพึ่งกันและกันนะคะ อะไรที่ขอได้ก็ขอเนาะ
รุ่นพี่ที่ช่องที่เขาไปรำก่อนหน้านี้มีเบลมี
เออจ้าก็ไปรำ เออ
แต้วอ่ะ
แต้วอะไรก็ไปร
เออ
โอ้ยเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับคนจ้างงานนะคะใช่มันไม่เราไม่สามารถ request ว่าฉันอยากจะทำงานนี้นะอะไรเงี้ยเราไม่สามารถ request ได้อยู่แล้ว
นี่ไง
เออ
ใช
เอาเมคอัพใช่ไห่ม
ำเจอเออเจอ
ซีเรียสอะไรไหมโบโดน
มา เอามารวม
เจอ
หนูอะ
ตลอด
รวมเมคอัพมา
เจอ
ก็ไม่ได้คิดมากอะไรหรอกส่วนใหญ่จะเครียดเรื่องท่ารำมากกว่า
อ่า
เพราะว่า เขามอบหมายหน้าที่มาให้เราแล้วอะเราก็อยากทำความรับผิดชอบตรงนี้เราให้เต็มที่อะเนาะเราก็แบบไม่อยากแบบเฮ้ยรำผิดอะไรอย่างเงี้ย
จะบอก ว่ามันมีแต่ละครลิเก
โบอัดไหมว่าขยับทำอะไรเจอทุกดอก
ค่ะ อึดอัดไหมอ่ะมันก็มีนิดนึงแหละแต่ด้วยหนูก็สามารถเขาเรียกว่าจัดการกับกระบวนการความคิดเราได้อะไม่ได้แบบว่า
ยังให้ คิดถึง
เฮ้ยเครียดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้น
เพราะว่าเรามีไปให้กำลังใจหรือเปล่าเราเลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เฮ้ยทำไมวนมาเรื่องนี้อีกแล้วนะ
อ่ะเหมือนเริ่มใหม่
เอาไป
โอ้แล้วไม่ถึงขนาดนั้น
เออ จริงๆนี่เราซีเรียสไหมเวลาเจออะไรแบบนี้บ่อยๆเราท้อบ้างไหมกับการที่ต้องมาทำงานจุดนี้แล้วได้โดนจับจ้องทุกครั้งที่เราทำขยับตัวทำอะไรก็แล้วแต่
เขาจะออนแล้วปล่อย teaser แล้วต้องรอใส่ เพราะเมื่อกี้สงสารอ่านมาก ไม่ขึ้นไม่ลง
หนูอะกลับมองว่าคนที่เขาติเขาชมอะเหมือนเป็นแบบ
อ่ะก็สรุปคือ
อย่างน้อยเขาก็ดูผลงานเรานะ
อ่า
เขาถึงแบบเป็นคนหนึ่งที่กล้าที่จะออกมาพูดว่าฉันไม่ชอบเธอตรงนี้
อืม
ถ้าในสิ่งที่เขาพูดมันเป็นความจริงที่เรารู้สึกว่าเออว่ะจริงด้วยอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนไม่เห็นจะยากเลยดีกว่าไม่มีคนมาพูด
ตามที่พี่มิกพูดนะคะ
ได้มีโอกาสอ่านคำวิจารณ์อะไรแรง
อ่านอยู่แล้วฮะ อ่านเพราะมันต้องอ่าน มันดีกว่าไม่มีคนพูดอะไรเลยแล้วเราก็จะลอยไปไปมามาอยู่อย่างนั้นเลย
ๆเรามองเป็นมุมบวก
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงกับแบบเออซีเรียส
มันก็มีน้อยใจแต่ก็แบบพอมาคิดอีกมุมหนึ่งอะมันไม่ได้มีมุมเดียวอยู่แล้วอะค่ะเวลาเขาพูดเขาก็คงอยากจะให้เราแบบดีขึ้นพัฒนาขึ้นด้วยแหละ
อ่ะที่พี่บอกไปมุกดา สงกรา สงกรา
โอเค